โรงเรียนบางแคเนื่องสังวาลอนุสรณ์ กิจกรรมเด็กดีมีวินัยรักความเป็นไทย ฐานที่สอง การกราบผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะอ่ะนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะในในในช่วงนี้เราจะเข้าค่ายกิจกรรม เด็กดีมีวินัยรักความเป็นไทยนะคะ วันนี้ คุณอานะคะ แล้วก็ครูพลอย คุณครูน้ำ แล้วก็คุณครูปุ๊กกี้นะคะเอ่อคุณครูจะมาสาธิตวิธีการกราบผู้ใหญ่นะคะ กราบผู้ใหญ่ในขณะที่ ผู้ใหญ่นั่ง ผู้ใหญ่ณที่นี้ก็หมายความว่าไง หมายถึงคุณครู คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ คุณลุงคุณป้านะคะ ญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ เราจะกราบยังไงให้ถูกวิธีตามแบบแผนของ วัฒนธรรมไทยนะคะ เอาละนะคะ ท่าที่คุณครู คุณครูพลอย คุณครูน้ำและคุณครูปุ๊กกี้นั่งเนี่ยเขาเรียกว่านั่งพับเพียบนะคะ นั่งพับเพียบหรือนั่งแบบมารยาทไทยนั่นเองนะคะ เรียกได้หลายแบบนะคะ อันนี้จะเป็นท่านั่งของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงทั้งทั้งเด็กและคนโตจะนั่งแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นท่าที่เรียบร้อยที่สุดก็คือนั่งนะคะ เอาทับปลายเท้านะคะ นั่ง ขา จะขาซ้ายหรือขาขวาก็แล้วแต่นะคะ จะทับปลายเท้าอย่างนี้นะคะ ทับนะคะ แล้วก็ปลายเท้า ปลายเท้าด้านที่ทับจะต้องเก็บปลายเท้าอย่างนี้นะคะ ส่วนมือนะคะ มือข้างที่มือข้างข้าง ขาด้านที่อยู่ข้างล่างจะวางนะคะ ขาที่อยู่ข้างบนจะวางทับนะคะ ประกบอย่างนี้นะคะ อันนี้คือท่านั่งนะคะ ท่านั่งในการที่เราจะไปนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่หรือต่อหน้าในในในช่วงกิจกรรมที่ มีการทำกิจกรรมในหมู่คณะที่เราจะต้องนั่งกับพื้น เราจะนั่งอย่างนี้นะคะ เราจะนั่งอย่างนี้ เอาละเดี๋ยวเรามาดูว่าการกราบนะการนั่งแล้วก็กราบเนี่ยกราบอย่างไรนะคะ ดูนะคะเด็กๆสังเกตดีๆนะคะอ้าวท่าที่หนึ่งอ้าวหนึ่ง สอง สาม นักเรียนสังเกตนะคะเอาค้างก่อนนะคะ นักเรียนสังเกตว่าในการกราบผู้ใหญ่นะคะ มือเราจะตั้งไว้ เราจะไม่แบมือ ถ้าแบมือจะเป็นการกราบพระนะคะ กราบคนนะคะกราบคน คนทุกวัยนะคะ ที่เราจะกราบเนี่ย เราจะตั้งมือนะคะ ตั้งมืออย่างนี้ อ่า ตั้งปุ๊บ พอกราบ เอาหน้าผากแตะปุ๊บ แล้วก็ขึ้นเลย อ่าขึ้นค่ะ อ่าพอขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บเราไม่ต้องมาพนมมืออีกครั้งหนึ่งนะคะพอกราบเสร็จแล้วขึ้นมาปุ๊บเอามือเก็บมือแล้วก็นั่งเรียบร้อยเลยนะคะยืดหลังตรงได้เลยนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดู รวดเดียวแบบ เสร็จเลยนะคะไม่ไม่ต้องค้างนะคะอ้าวพร้อมนะคะอ้าวหนึ่ง สองสาม สี่เงยหน้าห้าเก็บมือนะคะอันนี้คือการกราบที่ถูกวิธีนะคะกราบที่ถูกวิธีที่เราจะนำไปใช้ ในกิจกรรมวันไหว้ครูนะคะหรือว่า เทศกาลต่างๆที่เรากลับไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านนอกหรือที่บ้านเราก็แล้วแต่นะคะเราจะใช้การกราบแบบนี้นะคะ เอาทีนี้ เด็กๆมาดูการนั่งแบบผู้ชายนั่งอย่างไรอ่ะนั่งผู้ชายค่ะ อ่านั่งผู้ชายนะคะก็จะขยับปลายเท้าลงนะคะผู้ชายสังเกตว่าขา จะถีบเข่านะคะเท้าถีบเข่านั่นเองนะคะแล้วก็นั่งปลายเท้าเก็บเหมือนกันเลยกับผู้หญิงนะคะนั่งหลังตรงนะคะ มือข้างที่อยู่ข้างล่างนะก็จะวางก่อนแล้วก็ขาที่อยู่ข้างบนแขนที่อยู่ด้านที่ขาอยู่ข้างบนก็จะวางทับเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็นั่งหลังตรง นะคะยิ้มได้นะคะเวลาที่นั่งอย่างนี้ยิ้มได้ยิ้มให้หล่อให้สวยเลยอ่ะทีนี้ มาดูการกราบของผู้ชายนะคะการกราบของผู้ชายก็จะเหมือนลักษณะเดียวกับการกราบของผู้หญิงอ่ะเตรียมตัวกราบค่ะหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า อ่ะนะคะนี่ก็คือการกราบแบบผู้ชายนะคะ การกราบของผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างกันที่ท่านั่งนะคะแต่การกราบเหมือนกันนะคะเหมือนทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะท่านั่ง เอาละวันนี้นะคะวันนี้ คุณครูนาแล้วก็คุณครูพลอยคุณครูน้ำแล้วก็คุณครูปุ๊กกี้นะคะก็มาสาธิตให้เด็กๆดูแล้ว เด็กๆนำกลับไปฝึกนะคะนำกลับไปฝึกเพราะว่าการนั่งแบบนี้การกราบแบบนี้เป็นประเพณีวัฒนธรรมไทยนะคะที่เราเด็กๆนะคะโดยเฉพาะเด็กอนุบาลต้องฝึกบ่อยๆฝึกเยอะๆนะคะเราไปนั่งในที่สาธารณะซึ่งอาจจะเป็น ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่บ้านนะคะที่เราต้องนั่งกับพื้นเราจะใช้วิธีการนั่งอย่างนี้เป็นท่านั่งที่สุภาพที่สุดนะคะเด็กๆไปฝึกบ่อยๆนะคะ เราจะได้ติดเป็นนิสัยของเรานะคะแล้วก็คนที่พบเห็นก็จะได้ชื่นชมเราเอาละคุณครูนาคุณพลอยคุณครูน้ำแล้วก็คุณครูปุ๊กกี้ ก็จบการกราบผู้ใหญ่ในขณะที่ผู้ใหญ่นั่ง ตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ